บทที่ 35 ปัดมองดูมารดาของเขานิ่งอยู่ในความมืด ดูเหมือนเสียงร้องอย่างตกอกตกใจของคุณนายเปรมจะทำให้เขารู้สึกตัวตื่นจากฉุนเฉียว เขาออกจะปล่อยอารมณ์มากเกินไปเสียแล้ว กระทั่งพลั้งปากออกไปในสิ่งที่มันยังไม่ถึงเวลาที่มารดาของเขาควรจะได้รับรู้ความจริงในเรื่องของรจนาไฉนเลยทีเดียว แต่มันสายเกินไปเสียแล้ว เพราะนอกจากท่านจะร้องอุทานออกมา ท่านยังเอื้อมมือมาจับมือของเขาอย่างคาดคั้น ได้ยินไหมตาปัด ทำไมเงียบไป ได้ยินหรือเปล่าว่าแม่ขอคำอธิบายในเรื่องหนูเพื่อน ทำไมเราจึงพูดออกมาอย่างนั้น ทำไมเราจึงจะต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เครื่องเพชรของมั่นเขา เป็นยังไงไปก็ตาม ทำไมเราจึงพูดอย่างนั้น ตอบแม่มาสิตาปัด คุณแม่ต้องการคำอธิบายหรือครับ ปัดถามอย่างอึดอัดใจ เป็นคำถามถ่วงเวลาในการตัดสินใจมากกว่าจะยั่วเย้าให้อยากรู้ ก็อย่างนั้นนะสิ เราพูดอะไรออกมามันน่าสงสัยน้อยอยู่หรือ คุณนายเปรมขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ พูดอะไรไม่เป็นมงคลแก่เมียของตัวเอง ไม่รู้หรือว่าเมียเลวก็เพราะผัวเลว ใครๆเขาก็ว่ากันอย่างนี้ แล้วเที่ยวส่งเสริมให้ผู้ชาย เข้ามาใกล้ชิดสนิทสนม เหมือนอยากให้เขาเสียคนกับเพื่อนของตัว เขาเองก็อยากเป็นอย่างนั้นอยู่ด้วยดอกครับคุณแม่ ปัดนึกโต้เถียงอยู่ในใจ พบใครก็ออกหน้าบานเข้าใส่ไปทุกคน แต่ที่เขาตอบออกมานั้นมีอยู่ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้ถือเอาเป็นข้ออ้างเรียกร้องของของเราคืนมา ตอบแล้วชายหนุ่มก็รู้สึกว่าจิตใจของเขาขุ่นมัวขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล คนงกสมบัติ คุณนายเปรมเอ็ดอึงออกมาทันที เกิดมาไม่เคยพบ แม่เกลียดจริงๆตะปัด นี่ถ้าไม่ได้ยินกับหูรู้กับตาว่าแกเป็นคนพูดออกมาแล้วก็ ใครบอกฉันก็คงไม่เชื่อว่าลูกชายฉันจะโฉดเขลามัวเมาอย่างนี้ อยากรู้นักว่าทำไมถึงเพิ่งจะหลงเสน่ห์แม่อุรารัตน์เอาป่านนี้ บอกมาเสียแต่แรกว่าจะแต่งงานกับเขาก็สิ้นเรื่องฉันจะไม่คัดค้านเลยทีเดียว ถ้าแกจะเห็นลูกปัดดีกว่าเพชร ปัดหัวเราะเสียงต่ำอยู่ในลำคอ อุรารัตน์ไม่ใช่ต้นเหตุหรอกครับคุณแม่ ต้นเหตุก็คือรจนาไฉนของคุณแม่นั่นแหละ เขาเป็นต้นเหตุยังไง หนูเพื่อนนะหรือ เป็นต้นเหตุให้แกคิดร้ายต่อเขาอย่างนั้น แม่เกรงว่าแกจะเข้าใจผิดไปเสียแล้ว เออแน่ แม่ไม่คิดเลยว่าแกจะมีความคิดโหดร้าย ทารุณต่อผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆถึงเพียงนี้ ตาย แม่สยดสยองแทนหนูเพื่อนเสียจริงๆ แต่คุณแม่ต้องขยะแขยงหูหนูเพื่อนของคุณแม่แทน ถ้าคุณแม่รู้ความจริง เขายิ้มเศร้าๆ คุณแม่ฟังก่อนเถอะนะครับ ผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้คุณแม่ฟัง แล้วคุณแม่จึงค่อยตัดสินว่าผมคิดเช่นนี้ด้วยเหตุผลที่สมควรเพียงไหน ก็ว่าไปสิ ฉันจะฟัง เผื่อบางทีฉันอาจจะเห็นด้วยกับแกละกะมัง คุณนายเยาะเย้ย เมื่อวันที่คุณแม่นัดผมจะไปดูตัวคู่มั่นที่บ้านวิชนี คราวที่เราไปกรุงเทพด้วยกัน คุณแม่จำได้ไหมครับว่าผมกลับไปเสียจนค่ำทำให้คุณแม่ต้องรอและรอไม่ไหว จะเดินไปหาแท็กซี่เพื่อล่วงหน้าไปก่อน จำได้ไหมครับ ปัดพยายามรื้อฟื้นความจำโดยไม่สนใจกับวาจาประชดประชันของท่าน อ๋อ จำได้ คุณนายเปรมตอบพลางยืดกายตรง ฉุกระแวงขึ้นมาทันที หรือมันเป็นการประท้วงการแต่งงาน แกแสดงความรังเกียจเดียดฉันออกมาให้ฉันรู้ไกลๆ ผมแก้ตัวกับคุณแม่อย่างไรคุณแม่จำได้ไหมครับ แก้ตัวแบบไปน้ำขุ่นๆ ฉันจำไม่ได้ ผมออกจะลืมลืมไปแล้วเหมือนกัน แต่จำได้ แต่มันเป็นการแก้ตัว ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง วันนั้นผมไปนั่งที่ร้านขายเครื่องดื่มกับเพื่อน เพื่อจะรอรถเพื่อนอีกคนหนึ่ง คุณภพ คุณโลมหรือไทย น้องสาวของคุณรจนาไฉนคนนี้แหละ เข้าไปนั่งดื่มน้ำกับเพื่อนชายของเธอ นายคนนั้นชื่อประวุฒิ วุฒิศักดิ์ ตอนนั้นทั้งผมและคุณภพต่างไม่รู้จักกัน แต่คุณภพกับนายประวุฒิพูดกันถึงเรื่องรจนาไฉนชื่อรจนาไฉนทำให้ผมหูผึ่ง คุณนายเปรมฟังบุตรชายของท่านอย่างสงบ และมีท่าทางสนใจขึ้นมาบ้าง แล้วยังไง จากนั้นการสนทนาของเขาก็ทำให้ผมรู้ว่าประวุฒิคือคนรักของรจนาไฉน อะไรกัน แม่ไม่เชื่อ คุณนายเปรมร้อง คุณแม่ไม่เชื่อ เพราะคุณแม่หลงการปรนนิบัติของเขาเสียแล้ว คุณแม่อย่าลืมสิครับว่าผมได้ยินมากับหูเอง ผมเป็นลูกชายของคุณแม่ ผมไม่กล้าปั้นเรื่อง ผมไม่กล้าปั้นน้ำเป็นตัวหลอกคุณแม่ดอกครับ เปล่า แม่ไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่โธ่จะให้แม่เชื่อได้ยังไง ถ้าหนูเพื่อนมีคู่รักอยู่จริง เท่ากับว่าเขาถูกบังคับให้แต่งงานกับลูก เขาคงจะได้รับความชอกช้ำ ขมขื่นใจมาก และคงจะแสดงกิริยาไม่เต็มใจให้แม่เห็นบ้าง แต่นี่ไม่มีเลย เขาชื่นชมยินดีเหรอครับ ก็ไม่ถึงอย่างนั้น คุณนายตอบตามความเป็นจริง เขาเฉยๆ นิ่มนวล และทำหน้าที่ของเขาอย่างไม่บกพร่อง แม้แต่เมื่อมาอยู่บ้านเราเดี๋ยวนี้ เขาก็เป็นอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง แต่เรื่องความเฉยเมยของเขา ลูกจะถือว่าเขาไม่เต็มใจ ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกไม่ได้ เขาเฉยเมยเพราะลูกเฉื่อยชากับเขาก่อน เฉื่อยชาไม่สนใจมาตั้งแต่ต้น แต่ผมเชื่อว่าเขาต้องรักกันมาก่อนแน่ แน่นอน เพราะท่าทางของนายประวุฒิอาลัยอาวรณ์เหลือเกิน คุณภพเป็นผู้ปลอบประโลมให้เขาเสียใจมาก เธอว่าเธอได้ทัดทานรจนาไฉนแล้วว่า ไม่ให้รับมั่นผมเพื่อเห็นแก่ความรักของประวุฒิแต่รจนาไฉนไม่เชื่อเขา สลัดนายประวุฒิมาทางผม เพราะอะไร คุณนายถามเสียงห้วนเพราะลูกดีกว่านายประวุฒินั่นหรือ ผมไม่ทราบหรอกครับสำหรับข้อนี้แต่ทราบว่าเขาเลือกแต่งงานกับผมโดยไม่มีความรักก็เพราะเมื่อแต่งงานแล้วเขาย่อมได้ชื่อว่าเป็นภรรยาของผมมีสิทธิทุกประการในทรัพย์สินที่ผมมีอยู่มันรวดเร็วแน่นอนดีกว่าทางนายประวุฒิซึ่งไม่เคยพูดถึงโครงการแต่งงานเลยเขากลัวจะพลาดทางโน้นต้องคว้าทางนี้แน่นอนเป็นหลักไว้เสียก่อน จำเป็นอะไรที่เขาจะต้องทำอย่างนั้นเขาเป็นลูกเศรษฐีมีเงินมีทรัพย์สมบัติมากกว่าเราตั้งหลายเท่าจำเป็นอะไรต้องมาตัวสั่นงันงกกับสมบัติของเราไม่จริงแม่ไม่เชื่อ ท่านยืนยันอย่างเข้มแข็ง ก็แม่เห็นนี่นาตปัดแม้แต่แหวนแต่งงานที่ลูกหาให้เขา ก็ไม่สวมและจะหาว่าเขาอยากได้สมบัติของเรายังไง เขาต้องการหลักประกันที่มั่นคงสำหรับชีวิตครับคุณแม่ โธ่ตปัดถ้าเขาต้องการอย่างนั้นไม่จำเป็นที่เขาจะต้องหาจากเราเลยถึงไม่แต่งงานกับใครพ่อแม่ของเขาก็มีให้เป็นก่ายเป็นกอง แต่นี่เขายอมแต่งงานกับลูกเพราะเขามีความกตัญญูพ่อแม่ของเขารักษาสัญญาที่ทำไว้กับพ่อของลูกหนูเพื่อนจึงยอมทำตามสัญญาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ยินไหมเขากตัญญูต่อพ่อแม่ของเขา คุณแม่หลงเข้าใจผิดอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครเขาพะวงกับคำมั่นสัญญาของเขาดอกครับคุณแม่ ถ้าคุณนพรัตน์กับคุณนายลำเภาใยดีต่อเราจริงๆอย่างปากพูดผมจะต้องได้แต่งงานกับคุณภพไม่ใช่รจนาไฉน หมายความว่ายังไงแม่ไม่เข้าใจ ตามที่พูดจากันไว้ระหว่างผู้ใหญ่ ลูกของคุณพ่อจะต้องมั่นและแต่งงานกับลูกของคุณนพรัตน์ใช่ไหมล่ะครับ ใช่ ถ้าเขารักษาสัญญาจริงเขาจะต้องยกคุณภพให้ผมไม่ใช่คุณเพื่อน ปัดตอบอย่างเฉียบขาด เพราะอะไร เพราะคุณภพต่างหากคือลูกที่แท้จริงของคุณนพรัตน์ส่วนรจนาไฉนเป็นแต่เพียงเด็กโรงพยาบาลที่เขาขอมาเลี้ยงเท่านั้นเอง กล่าวจบปัดก็โละระบา <coughs> กล่าวจบปัดก็ระบายลมหายใจอย่างโล่งอก คุณนายเปรมตบขาตนเองอย่างตกใจ เอาที่ไหนมาว่า แม่ไม่เชื่อ เชื่อเถอะครับคุณแม่ ผมฟังมาจากคุณภพเองทีเดียวคุณภพบอกกับนายประวุฒิเช่นนี้รจนาไฉนผละจากนายประวุฒิมาเกาะผมเพียงเพื่อจะหาที่ยึดเหนี่ยวที่มีหลักประกันมั่นคงสักหน่อยเท่านั้นเขาไม่ได้รักใคร่ใยดีอะไรผมของมั่นกับหลักทรัพย์ของเราเป็นสิ่งประกันที่เขาต้องการยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดทั้งนั้นทั้งนี้ก็เพราะรู้ตัวดีว่าไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในกองมรดกของคุณนพรัตน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตกเป็นของคุณภพคนเดียวถึงจะได้บ้างก็สุดแล้วแต่ความกรุณาของคุณนายลำเภากับคุณนพรัตน์ซึ่งแน่เหลือเกินว่าน้อยมากใช่ไหมครับคุณแม่ คุณนายนิ่งอึ้งแต่ในที่สุดท่านก็ถามว่า นี่หรือที่ตาปัดคิดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่สมควรจะเป็นผู้ครอบครองเครื่องเพชรของแม่ เราไม่ใช่เศรษฐีมีเงินถึงขนาดอย่างคุณนพรัตน์คุณแม่ครับทำไมต่อภายหน้าเขาผ่าจากผมไป เราไม่ใช่เศรษฐีมีเงินถึงขนาดอย่างคุณนพรัตน์ คุณแม่ครับทำไมต่อภายหน้า เขาจะผ่าไปจากผมไม่ได้ พ่อเลี้ยงพูนทวีเป็นคนหนึ่งล่ะที่จะต้องตกอยู่ในข่ายของเขา ตาปัด นี่แม่ ผิดไปหรือที่ให้แกแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ คุณนายถามด้วยเสียงอันแผ่วจนปัดเองจับไม่ได้ว่าท่านกำลังรู้สึกอย่างไรแต่ตัวเขานั้นเองใจหายวูบ นี่ท่านก็พลอยเชื่อตามเขาด้วยหรือผู้หญิงคนนั้นเป็นที่รังเกียจของท่านแล้วหรือ โอ๊ยยิ่งอ่านยิ่งสนุกเนาะ จบบทที่35